รอบรู้เรื่องยาและสุขภาพกับร้านประกายเภสัช
ทานยาแล้วมีผื่นขึ้นตามตัวเกิดจากอะไรคะ
ผื่นที่ขึ้นตามตัวหลังจากการใช้ยาอาจเป็นอาการของการแพ้ยาค่ะ ซึ่งการแพ้ยาเกิดจากปฏิกิริยาต่อต้านที่ร่างกายมีต่อยาบางชนิด โดยยาที่เป็นสาเหตุของอาการแพ้ยาได้บ่อย ได้แก่ เพนิซิลลินซัลฟา และยาแก้ปวด ซึ่งอาการแพ้ยาที่พบจะมีตั้งแต่เล็กน้อย จนถึงขั้นรุนแรง ได้แก่ มีไข้ มีผื่นขึ้น หน้าบวม ปากบวม หายใจหอบเหนื่อย จนถึงขั้นช็อกค่ะผู้ที่ใช้ยาแล้วมีอาการข้างต้นควรหยุดใช้ยาทันทีนะคะ และนำยาดังกล่าวมาปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรค่ะ สำหรับการป้องกันการแพ้ยาควรหลีกเลี่ยงยาหรือกลุ่มยาที่เคยแพ้ และต้องแจ้งแพทย์หรือเภสัชกรให้ทราบว่าแพ้ยาอะไรเพื่อหลีกเลี่ยงการจ่ายยาชนิดนั้นค่ะ
เพื่อสุขภาพที่ดีกว่าใช้ยาเท่าที่จำเป็น จากร้านยาประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร